ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอบคอมเมนต์นี่นะครับคอมเมนต์นี้ถามมาเยอะมากเลยครับซาเวียคืออะไรนะครับซาเวียก็คือพวกที่ชอบข่มเหงรังแกคนอ่อนแอกว่าอะไรประมาณนี้ครับนะครับ จะสู้จะสู้ตอนไหนตอนที่ว่ามีคนเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ และจะทำตัวเหมือนซามูครับแต่จริง ๆ ไม่ใช่ซามูนะครับถ้าผมเจอเจอเยอะนะครับ แบบนี้ครับที่ว่าทำตัวซาเวียนะครับ แต่ว่าบอกตัวเองว่าเป็นซามูนะครับนั่นมันไม่ไม่ใช่ครับซามูจริง ๆ นะครับ ใจนักเลงนะครับ ใจนักเลงรับจบรับเจ็บ คือรับ <coughs> รับทุกอย่างนะครับ รับงานอะไรมาก็ไม่มีถึงไหลถึงนายจ้างแน่นอนนะครับ อย่างนั้นก็เรียกว่าซามูนะครับ จะไม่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 รังแกคนอ่อนแอกว่านะครับ แต่ว่าพวกซาเวียนี่คือจะจะจะข่มเหงรังแกคนอ่อนแอกว่าอะไรประมาณนี้ครับ จะสู้จะสู้ตอนไหนตอนตอนที่ว่าคนเยอะกว่าอะไรนะคนประเภทนี้ผมไม่ยอมรับนะครับ ในคุกผมเจอเยอะผมเห็นเยอะนะครับ แต่ว่าก็ต่างคนต่างเดินนะวุ่นวายกับผมก็ไม่มีนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ